สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปชม คิว แอนด์ เอ คำถามที่พบบ่อยกับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ การเดินทางมาที่งานสัปดาห์หนังสือ ณ สถานีกลางบางซื่อมีวิธีใดบ้าง วิธีที่ง่ายที่สุดคือ การโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน ลงที่สถานีบางซื่อ หรือรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ลงที่สถานีกลางบางซื่อได้เช่นเดียวกันค่ะ มีที่จอดรถยนต์หรือที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ภายในงานไหม ผู้เข้าร่วมงานสามารถจอดรถได้ที่ชั้นใต้ดินของสถานีกลางบางซื่อ และจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ที่บริเวณหน้าอาคารประตู สี่ ฝั่งทิศตะวันออก มีศูนย์อาหารภายในงานไหม ผู้เข้าร่วมสามารถมารับประทานอาหารได้ที่ฟู้ดคอร์ท ด้านในประตู สี่ ทิศตะวันออก และฟู้ดโซนบริเวณเอาท์ดอร์ใกล้ประตู หนึ่ง ฝั่งทิศตะวันออกค่ะ แอดมินขอแนะนำร้านกุยช่ายทอดตลาดพลู กรอบนุ่มน้ำจิ้มเด็ด แอดมินคอนเฟิร์ม มาตรการการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับผู้เข้าชมงานมีอะไรบ้าง คัดกรองความเสี่ยงโดยการตรวจอุณหภูมิบริเวณทางเข้างาน ลงทะเบียนก่อนเข้าและออกจากสถานที่ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เว้นระยะห่างกรณีที่มีการทำกิจกรรมร่วมกัน ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ โซนหนังสือมีโซนอะไรบ้างและอยู่ตรงไหนบ้าง มีทั้งหมด หก โซนด้วยกันค่ะ ชั้น จี หรือชั้นหนึ่งนั้น จะจำหน่ายหนังสือทั่วไป หนังสือต่างประเทศ หนังสือเก่า หนังสือเด็กและสื่อการศึกษา ส่วนชั้น เอ็ม หรือชั้นลอยนั้น จัดจำหน่ายหนังสือทั่วไป หนังสือการ์ตูน บุ๊กวันเดอร์แลนด์ รวมถึงเวทีการแสดงห้องอบรมสัมมนาและนิทรรศการต่างๆค่ะ ชั้นลอย ชั้น เอ็ม ขึ้นตรงไหน สามารถขึ้นได้ที่บันไดเลื่อนบริเวณประตู หนึ่ง และประตู สี่ ฝั่งทิศตะวันออก มีบริการขนส่งหนังสือภายในงานไหม มีไปรษณีย์ไทยให้บริการขนส่งภายในงานที่บูธ เอ สี่สิบห้า ชั้น จี ชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ เปิดงานวันแรกเข้าได้กี่โมง วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม งานเปิดให้เข้าได้ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ส่วนวันอื่นๆ สามารถเข้างานได้ตั้งแต่ สิบนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามปกติ มีรถเข็นให้เช่าไหม ในครั้งนี้ไม่มีบริการรถเข็นให้เช่าสำหรับผู้มาเดินชมงานค่ะ รอบนี้มีงานหนังสือทางออนไลน์ด้วยไหม สามารถเลือกซื้อหนังสือได้ที่ Thaibookfair ดอท คอม ภายในงานมีห้องละหมาดสำหรับชาวมุสลิมด้วยนะคะ ทั้งนี้ยังมีจุดรับแจ้งเหตุ และโซนแผนที่สำหรับหาโซนต่างๆภายในงานหนังสือ ขอได้ที่จุดรับฝากหน้างานได้เลยค่ะ ส่วนบูธของแปลนปริทัศน์นั้น หากเพื่อนๆเข้ามาจากประตูหนึ่ง ให้เดินตรงมาเรื่อยๆ แล้วมองหาโซน B ก็จะเจอกับบูธ บี เจ็ดสิบสี่ บูธของแปลนปริทัศน์แล้วค่ะ